ครับสวัสดีครับ พบกับช่องบ่าวข้าวต้มมัดนะครับ มื้อนี้นะครับมา เบิ่งการเปลี่ยนแปลงนะครับ มาเบิ่งการเปลี่ยนแปลงหลังจากที่คลิปก่อนผม ได้ลงในเรื่องของการ ถอนหญ้าครับถอนหญ้าออกจากโคนต้นนะครับต้นนี้เลยครับ ถอนหญ้าจากโคนต้นแล้วก็ พรวนดินให้เขานะครับ เมื่อนี้มาเบิ่งการเปลี่ยนแปลงนะครับหลังจากที่สามเดือนที่ผ่านมาผม ได้ทำการถอนหญ้านะครับ ถอนแบบไหนที่ครับ ถอนแบบ นี่ต้นนี้เลยนะครับที่ผมถอนนะครับถอนแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับถอนไปแบบนี้เลยนะครับ สามเดือนผ่านไปนะครับ อันนี้คลิปก่อนผมลงไว้สามเดือนนะครับ อ่าก็บ่ได้มีโอกาสมาอัปเดตครับ ก็สิ่งที่เห็นที่ตามมาครับก็เป็น ที่น่าพอใจอยู่ครับในระดับหนึ่งนิ้วนะครับก็คือ ทุเรียนของเขาได้ เริ่มแตกยอดครับ อันนี้เป็นรุ่นที่สองแล้วครับเป็นรุ่นที่สองที่ยอดเขาออกมานะครับ หลังจากที่รุ่นแรกก็ใบแก่ไปแล้วละนะครับหลังจากที่รุ่นแรกน่าจะเป็นใบแก่ไปแล้วแล้วก็รุ่นนี้ออกมาเป็นรุ่นที่สองนะครับสำหรับยอดนะครับ ก็ถือว่าการพรวนดินนะครับการพรวนดินหรือว่าถอนหญ้า ที่บางผู้บางคนเขาว่าห้ามเด็ดขาดจะทำให้ รากมันขาดนะครับจริงอยู่ครับรากขาด แต่ส่วนหนึ่งก็คือ ดินดินบริเวณโคนต้นครับ อ่ามันจะมีโพรงอากาศอยู่นะครับมีโพรงอากาศทำให้รากนั้นออกมาได้แล้วก็ชอนชัยได้นะครับอันนี้เป็น ความคืบหน้านะครับของการ พรวนดินบริเวณโคนต้นแล้วก็ทำการถอนหญ้านะครับซึ่งการถอนหญ้าก็ดีอย่างหนึ่งก็คือการ การกำจัดแหล่งของเชื้อราหรือว่าเชื้อโรคนะครับบริเวณโคนต้นนะครับบริเวณโคนต้นดังกล่าวนะครับ ถามว่าต้นนี้อายุเท่าใดครับ ก็ผมก็ทำไปศึกษาไปนะครับต้นนี้ก็ประมาณ สองปีครับ สองปีที่แรกก็บ่เห็นการเติบโตของเขาจนน่าเริ่ม เริ่มที่จะมาปรับเปลี่ยนดูครับว่าสิ่งใดที่เขาห้าม อย่างเช่นการถอนหญ้าการพรวนดินนะครับการใส่ปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยคอกนะครับ ผมก็เริ่มเอาสิ่งเหล่านั้นมาทำนะครับมา มาลองเบิ่งว่ามันจะเกิดผลกระทบ กับ ทางด้านต้นทุเรียนแบบไหนนะครับ โซนะครับโซเรียนรู้หรือว่าโซโซว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ก็ถือว่าในระบบอินทรีย์มันก็มีแด้ครับพวกที่ ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือเชื้อราในใบนะครับ ก็ถือว่ายังบ่เงางามบ่ร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนการใช้ ยามาฉีดมาพ่นให้เขานะครับเพราะว่าผมตั้งใจที่จะทำเป็นแบบ ไร้สารนะครับแล้วก็ เคมีก็ยิ่งพยายามบ่เอามาใส่นะครับ อันนี้อีกต้นหนึ่งนะครับที่ เกิดขึ้นนะครับหลังจากที่เฮาพรวนดินแล้วก็มีการ ถอนหญ้าบริเวณโคนต้นนะครับเดี๋ยวไปเบิ่งต้นต่อไปนะครับ ก็แล้วกันครับ ครับต้นนี้ก็เป็นอีกต้นหนึ่งนะครับที่ผมทำการ พรวนดินนะครับพรวนดินแล้วก็ ถอนหญ้าบริเวณโคนต้นนี้นะครับให้กับเขานะครับ พรวนดินแล้วก็ ถอนหญ้าครับบริเวณโคนต้นนะครับทำให้ บริเวณโคนต้นนี้นะครับที่ผมทำการถอนหญ้านะครับถอนไม่ไปเนี่ยคือถอนให้เบิ้งแล้วนะครับว่าเป็นถอนแบบถอนแบบนี้เลยนะครับซึ่งบางคนเขาบอกว่าห้ามห้ามเด็ดขาดนะครับก็เลยอยากลองครับลองรู้ว่าทฤษฎี ของบางคนก็น่าจะใช้ได้นะครับแต่ก็ ต้องมาปรับเปลี่ยนแต่ละพื้นแปลงเบิ้งนะครับ เพราะว่า ผมมาคิดเบิ้งว่าการปลูกทุเรียนนะครับ เฮาปลูกพร้อมกันพื้นที่แปลงเดียวกันแต่ไฉนนะครับแต่เป็นหยัง แต่เป็นอย่างบางต้นนั้นเจริญ งอกงามได้ดีนะครับแต่กับบางต้นนั้น แทบบ่มีการเจริญเติบโตอยู่นะครับ บ่ไปหน้ามาหลังนะครับบ่ใหญ่บ่โตนะครับก็ยังเป็นต้นกล้าคือเก้าอยู่ก็มีนะครับ อันนี้เป็นเอ่อเริ่ม แทงยอดเป็นรอบรอบที่สองครับรอบที่สองที่รอบแรกผมบ่ได้มาอัปเดตให้เบิ่งนะครับว่าเขาแทงยอดแบบใดได้อันนี้เป็นเริ่มหุ่นที่สองนะครับ แต่แบบนี้ที่ตัดไปสาเหตุที่ตัดไปก็คือ อ่ายอดยอดของเขานั้น โดนแมลงนะครับโดนแมงที่ อ่า ทุกส่วนก็ได้เจอก็คือการ กระเทาะเปลือกดูดกินน้ำเลี้ยงนะครับน้ำเลี้ยงนะครับนี่ก็ยังเป็นแผลให้เห็นอยู่นะครับ อันใดที่พอ แก้ไขได้ผมก็ทำการตัดทิ้งไปเลยครับเพราะว่า เขาเริ่มแทะยาวครับนี่ก็เป็นแผลอีกแผลหนึ่งนะครับที่ กองอาร์ตที่บสูงปานใดอาร์ตที่บโฟกัสปานใดนะครับเนี่ยนะครับอาจเป็นแผลแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นแบบ ถ้าเพิ่นเป็นแบบไอ้แทะเบิดทั้ง กิ่งนะครับผมก็ทำการตัดทิ้งนะครับเพราะว่า ยานเพิ่นเกิดโรคนะครับ กับอีกอย่างหนึ่งที่ผมตั้งใจทำก็คือ การตัดยอดครับ การตัดยอดทิ้งนี้นะครับ ยอดนี้ผมตั้งใจตัดเลยนะครับ ตัดเลยนะครับแต่ผลที่ออกมาก็คือเนี่ยครับยอด ยอดใหม่ที่ออกมานะครับ ยอดใหม่ที่ออกมาก็เป็นยอดที่เริ่มที่จะแทงออกมาแล้วนะครับ เป็นยอดใหญ่ได้นะครับ เป็นที่น่าพอใจอยู่นะครับเรียนรู้กันไปนะครับ แต่กิ่งข้างๆนี่ครับ กิ่งข้างๆนี้อาจจะเป็น โดนแมลงแทะนะครับโดนแมงนั่นนะครับแทะ กิ่งนี้คือกันครับ โดนแมลงแทะนะครับทำให้ต้องตัดทิ้งนะครับ แต่ยอดยอดบนเนี่ยนะครับผมตั้งใจที่จะตัดเข่าหลอกออกเบิ่งๆนะครับ ก็พอดีตัวนี้ที่แมงกินก็เลยมาแตกยอดแตกนี่นะครับ อ่าต้นนี้ก็กำลังแตกครับ ก็เป็นที่น่าพอใจอยู่นะครับสำหรับต้นนี้นะครับ เป็นรอบที่สองนะครับที่ ยอดเขาเริ่มที่ แทงออกมานะครับก่อนที่จะ เริ่มเข้าฤดูหนาวนะครับบ่รู้ว่าใบเขาอีแก่ทันบ่นะครับ ก็อธิษฐานว่าให้ยังมีฝนอยู่นะครับ ก่อนนี้ฝนอีเบิดไปแล้วก็หนาวอีมานะครับอยากให้เขาใบแก่ก่อนนะครับ เอาไปเบิ้งต้นอื่นลองเบิ้งอีกต้นหนึ่งครับ ครับสำหรับต้นนี้ก็ เพิ่ง เพิ่งออกใบไปครับเพิ่งแตกยอดไปแล้วก็ใบเพิ่งเริ่มจะเขียวและเริ่มจะเริ่มแก่นะครับยังยังเป็นใบอ่อนๆอยู่ก็มีนะครับ ศัตรูก็เป็นคือทุกส่วนครับแมลงกินใบครับ ศัตรูอีกอย่างหนึ่งที่ ชาวสวนเฮา ทุเรียนเจอนะครับ แมงกินใบแทบรูพุนเลยนะครับถ้าส่วนใดลงหนักๆก็แทบที่ไม่มีใบดีเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูนี่ก็มีการ พรวนดินคือกันครับ มีการพรวนดินแล้วก็ถอนหญ้านะครับบริเวณโคนต้นแบบนี้นะครับ บริเวณโคนต้นนี้ผมก็พรวนเหมือนกันนะครับต้นนี้ก็ ที่ออกมาตอนนั้นก็รากขาดไปเยอะนะครับ รากขาดไปเยอะครับ จนตกใจครับเพราะว่าใช้มือดึงเลยนะครับ ผมใช้มือดึงแบบนี้เลยนะครับ ดึงแบบนี้เลยครับดึงออกแบบนี้เลย อันนี้ผมมาตัดเนี้ยอย่างบ่ได้มา ดึงให้เขาอีกแค่ครับผมใช้ดึงแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ผลที่ตามมาการการเอาจอบ เอาจอบมาขุดนะครับขุดพรวนดินให้เข้าบริเวณ อ่า รอบๆโคนต้นนะครับแถวนี้ผมใช้จอบเบิดนะครับตอนนี้ก็จอบเบิด จอบขุดแล้วก็ ถอนหญ้าบริเวณโคนต้นเพิ่นนะครับ ก็ออกมาเป็นแบบนี้ครับ อันนี้เพิ่นออกยอดไปแล้วก็ใบเริ่มแก่แล้วครับใบเริ่มแก่แล้ว ก็บ่รู้ว่าเพิ่นที่ออกยอดอีกจากชุดบอนะครับ พอผมพรวนดินเสร็จนะครับพรวนดินเสร็จ ถอนหญ้าเสร็จ ผมเริ่มเอา พวก ปุ๋ยคอกครับมาใส่ พวกขี้วัวนะครับขี้วัวผมเอาลองเอามาทดลองใส่นะครับ จะเห็นได้ว่ามีเศษขี้วัวอยู่นะครับ มีเศษขี้วัวเดี๋ยวผมเห็นอยู่ว่าเป็นก้อนใหญ่ๆที่มันยังละลายเบิดครับ เอามาให้เบิ้งนะครับว่าผมเอา มาทดลองใช้ กับการเอาปุ๋ยคอกนะครับเจอแล้วครับ นะครับนี่เป็น ขี้วัวนะครับ ขี้วัวนะครับที่ผม เอามาใช้นะครับเพื่อปรับสภาพ บ่รู้ว่าปรับสภาพดินหรือว่า ให้กับพืช ของทุเรียนนะครับพืชชนิดของทุเรียนนะครับนี่เป็นขี้วัวนะครับ ผมก็โรยๆไว้บริเวณทรงพุ่มแด้แล้วก็ว่านเข้าไปในตัวทรงพุ่มแด้ครับ นี่ครับต้นนี้อาจจะเป็นต้นที่ สูงกว่าทุกต้นครับ เลยมีรกแด้นะครับอันนี้ต้นนี้ก็ ถือว่ามาทึกทางอีก <laughs> คือกันก็คือการพรวนดินครับพรวนดินใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ยคอกครับ ก็ทำให้ทุเรียนนั้น เริ่มที่จะแตกใบอันนี้เป็นชุดที่สองแล้วครับชุดแรกก็ อยากให้เบิ่งนะครับเริ่มแตกไปละนี่นี่เป็นชุดที่สองนะครับ ใบก็มีสภาพได้ครับเป็นรา ครับ มันก็บ่คือส่วนที่เพิ่นลงทุนเอาพวกสารเคมีมาใช้ครับ ซึ่งผมก็ อยากเน้นในเรื่องของ อ่าการเอาแบบอินทรีย์เป็นหลักครับบ่อยากใช้สารเคมีนะครับ ตัวอีกต้นหนึ่งครับที่ยอดเขากำลังพุ่งขึ้นนะครับแล้วก็แตกดีนะครับ ซึ่งต้นนี้ถ้าคลิปหลังผมก็ เขาก็เริ่มแตกมายาวคือกันครับแต่นี่ก็เป็นรอบที่สองก็น่าจะประมาณคืบคือเก้าครับ เพราะว่าแต่ก่อนก็รุ่นแรกก็ที่เพิ่นแตกยอดมาหลังจากที่ผมผลดินก็เป็นคืบคือกันครับ ใบตัวนี้ก็ ค่อนข้างที่จะหนา จะใหญ่ครับจะใหญ่เลยขึ้นกว่าเก่านะครับแล้วก็ความที่เขา ยาวยาวครับยอด ประมาณนี้นะครับ ประมาณออกจากนี้นะครับรุ่นแรกที่แตกมาครับ สังเกตว่าใบสุดอยู่นี่แหละครับแล้วก็ออกมานะครับ ก็เป็นอีกต้นหนึ่งครับที่การเจริญเติบโตแล้วก็การแทงยอดของเขานั้น ถือว่า ถือว่าดีทีเดียวครับ ถือว่าดีทีเดียวแต่ปัญหาหลักก็คือ จะให้งามอย่างสารผู้ใช้สารเคมีใบบ่ทึกแมลงกินเป็นไปบ่ได้ครับต้องยอมรับสภาพนะครับผู้ใดที่จะทำแบบ อินทรีย์ได้นะครับอย่างนี้ครับใบอ่อนๆก็เจอ พวกแมลงกินใบครับ แมลงกินใบ ลุมแน่นอนครับกินแน่นอนแทะแน่นอน แต่ถ้าผู้ใดที่ขยันมา <laughs> ลงแปลงดูๆครับก็ก็สามารถเอาแมลงนั้นออกได้ครับกำจัดได้คือกัน แต่นี่ผมหลายวันแล้วครับที่ไม่ได้ลงแปลงนะครับเป็น สามสี่ วันละ ก็เลยเป็นสภาพที่เห็นนะครับก็ใบขาวๆนี่ก็เป็นเพียจากจันทร์ครับโอ้บ่แม่นครับขี้นก อันนี้ครับก็มีใบติดแด้ นะครับมีใบติดมีแมลงลง มันจะ เมื่อกี้ตัวนี้ที่ครับ ตัวนี้ครับ อุ้ยไปไหนแล้ว นี่ครับตัวแมง ที่มันทำรังที่กินใบคล้ายแมงมุมเลยครับ จะได้ก็ฆ่าอย่างเดียวครับ อันนี้เขียวๆนี้น่าจะเป็น ผลของการที่ผม นะครับเขียวๆเนี่ยน่าจะลงขี้วัวครับ เพราะว่าขี้วัวผมลงตลอดทั้งรอบโคนเลยครับ ก็เลยทำให้การเจริญเติบโตของเขาก็คือแทงยอดนี่ครับเป็นรอบที่สองคือกันครับที่เขาแทงยอดมาครับ นะครับก็ถือว่าเป็น เป็นที่น่าพอใจอยู่ครับสำหรับการลองทำแบบ แนวคิดของ ตัวเองนะครับที่ ก็ แนวคิดของทุกแนวคิดนะครับเป็นความคิดที่ดีนะครับสำหรับผมว่านะครับแต่เราต้องเอามาปรับเปลี่ยน มาใช้แต่ในพื้นที่ เพราะว่าลำพังแต่ว่า เอาของลับของเขาทฤษฎีของเขาที่ผู้ที่ประสบความสำเร็จมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั้น มาใช้ กับพื้นที่ของแต่ละคนนั้นยากครับ ที่จะเฮ็ดคือพ้นเพราะว่าหนึ่ง สภาพดินครับ สองสภาพอากาศครับ สามสภาพน้ำครับ เพราะว่าน้ำแต่ละม่องบ่คือกันเนาะครับ หลายผู้หลายคนก็คงจะรู้แล้วนะครับว่าน้ำแต่ละที่แต่ละทางนั้นบ่คือกันนะครับ เราก็ลองเอามาปรับเปลี่ยนเบิ้งครับมาปรับเปลี่ยนเบิ้ง ถ้าอยากเป็นสาวสวนเพิ่นว่าไปได้ก็ครับอย่าฟ้าวทอดใจอย่าฟ้าวทอดใจเนาะ อย่าฟ้าวทอดใจอาจจะมีปัญหาอาจจะมีอุปสรรคได้นะครับ อันนี้ต้นอะโวคาโดครับอะโวคาโด ผมเอามาลงแทนทุเรียนที่มันมันตายครับ เพราะว่าหนาวที่แล้วตายหลายครับ เดี๋ยวปีนี้ยังวันๆอยู่ครับถ้าอากาศหนาวๆนะครับหนาวจัดแล้วก็หนาวหลายรอบ ยานอยู่ครับยานทุเรียน จะเจอเหมือนข่าวก้อนนะครับตัวนี้ก็เริ่มที่จะ แทงยอดเป็นรอบที่สองครับรอบแรกก็แทงไปแล้วล่ะนะครับ ก็กำลังแตกทรงพุ่มได้ดีครับตัวนี้ครับ กำลังแตกทรงพุ่มได้ดีครับ ก็ถือว่า ตัวนี้อาจจะพุ่งออกข้างหลายกว่าพุ่งข้างบนนะครับ ผมก็ทำการตัดยอดเกือบทุกต้นแล้วครับที่มันเป็นนี้นี่ผมก็ตัดออกแล้วครับ นะครับตัดยอดออกนะครับ เอา ลากันแล้วครับ มื้อนี้คลิปเล็กๆน้อยๆครับจาก ทางด้านบ่าวข้าวต้มมัดครับ กับไร่และก็ส่วนตัวเอง เดี๋ยวมีส่วนสวยๆครับหลายพื้นที่ในพื้นที่ของบ่าวข้าวต้มมัดอยู่ มีโอกาสครับมีโอกาสเดี๋ยวพาไปเบิ้ง พาไปชมกับผู้ที่เพิ่นเฮ็ดแล้วก็ประสบความสำเร็จนะครับ เพราะว่าหลายส่วนนั้นเริ่มที่จะให้ผลผลิตก็มี หรือว่าปีหน้าอาจจะให้ผลผลิตก็มีนะครับไปแล้วครับมื้อนี้ครับโชคดีมีความสุขทุกท่านฝากติดตามช่องแดนะครับ เป็นกำลังใจให้บ่าวข้าวต้มมัดโดยการ กดติดตามสวัสดีครับ